เรามาทายผู้ที่มีเลข3นะครับ7ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์นิสัยเป็นยังไงอาจารย์
ไม่นับ3ตัวแรกนะครับพื้นที่7ตัวท้ายถ้าเรามีเลข3กดหลายครั้งเช่น3 2ตัว3เบิ้ลถึง3ตัวพลังงานมันจะรุนแรงส่งผลชัดเจนเลยคือใจร้อนนะครับกล้าได้กล้าเสียแล้วก็เป็นคนทำอะไรเร็วว่องไวแล้วก็พลังเยอะรวมไปถึงพลังทางเพศได้ด้วยพอเลข3ดาวอังคารอยู่ในเบอร์มือถือซ้ำๆเนี่ยอารมณ์มันจะแรงมันพร้อมที่จะท้าชนท้าตีเหมือนจิ๊กโก๋เลยหรือสไตล์คนที่ชอบออกกำลังกายไปดูเบอร์เขาจะค่อนข้างแบบมีพลังพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง
เหมาะกับไหมกับนักมวยอาชีพนักมวย
ยิ่งเป็นนักกีฬาจะโอเค เพราะว่ามันอยากใช้แรงมันอยากปะทะแต่ถ้าเกิดเราไปทำอาชีพที่ว่าต้องสงบต้องใจเย็นครูบาอาจารย์มันจะกลายเป็นครูบาอาจารย์ที่ทะเลาะคนไปทั่ว
แปลว่าอาจารย์จะสรุปว่าแต่ละสายอาชีพการวางตัวเลขนี่คือสำคัญ
คือเราเลือก skill เลือกพลังงานให้เหมาะกับรูปแบบชีวิตของเขาเราจะยึดจากอาชีพก็ได้ยึดจากความปรารถนาเขาก็ได้เขาบอกว่าเนี่ยผมมาทวงเงินใครไม่ได้เลยพอเปลี่ยนเบอร์ไปเอาเลข3 9เข้าไปปุ๊บทวงเก่งขึ้นเขาบอกเมื่อก่อนคิดในหัวแล้วไม่กล้าพูดแต่พอมี3 2ตัวในเบอร์กล้าทำ
กี่ตัวที่เธอถึงว่าแบบประสบผลเนี่ยแบบว่าดูแรงๆ2ตัวนี้โอเค
2ตัวเนี่ยชัดแล้ว
2ตัววางในตำแหน่งไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ถ้า 3ตัวยิ่งแรง ถ้าเกิดว่ามันติดกันเนี่ยมันจะชัดแต่ถ้ามันวางตำแหน่งไหนก็ได้เนี่ยขอให้มันมีสัก3ตัวมันจะเห็นอารมณ์ของดาวอังคารเลข3เนี่ยชัดว่าดุเดือดมั่นใจกล้าได้กล้าเสียทำอะไรเร็วแล้วก็อารมณ์ขึ้นลงเร็ว
แล้วถ้าเกิดเลข3ไปอยู่ที่เมียผมไปอยู่ที่ภรรยาจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องกลัวเมียเพราะว่าเมียจะข่มเราเพราะด้วยความ3ในทางนักรบเขาจะดุโดยธรรมชาติไม่ต้องกินน้ำตาลไม่ต้องอะไรเลยคือดุเลยเพราะว่าเราบอกว่าเราเมื่อเราไปแตะเมียเขาจะสะบัดเลย
งั้นก็ต้องให้เมียใช้เลข2
ก็จะอ่อนลงนี่จะเอาวิธีไปแก้
เราก็จะอยู่ ผมกำลังดูอยู่ว่าเมียผมใช้เลขอะไรจำไม่ได้อาจารย์
<laughs> อ่อนโยนก็ให้มีเลข2เลข6ก็จะซอฟต์ขึ้นโดยธรรมชาติ
ซอฟขึ้น
ถ้าเราชอบอยากได้เมียเป็นสายลับลึกลับจับเก่งก็ให้มีเลข9เลข0
ไม่อยาก เรื่องนี้ไม่ควรพูดและนี่คือการทายนิสัยของผู้ที่มีเลข3ประจำ7ตัวท้ายนะครับของเบอร์โทรศัพท์ครับ